วันนี้เราจะพาไปบุก สิบ ที่พักดีไซน์จัดจ้าน ย่านพัทยาเหนือนาเกลือ ในงบเริ่มต้นไม่เกิน สองพัน บาท จะมีที่ไหนน่าไปนอนนี่นะบ้าง เตรียมจด list แล้วตามมาเลยครับ ประเดิมที่แรกกับขวัญใจวัยรุ่นสายโซเชียล โคซี่พัทยา WongAmat ที่นี่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่สุดๆ ด้วยดีไซน์แบบ modern pop ไฮไลท์ห้ามพลาดคือสระว่ายน้ำกระจกใส ดำน้ำลงไปแล้วให้เพื่อนถ่ายรูปจากด้านข้าง บอกเลยว่าช็อตนี้เรียกยอดไลค์ได้เพียบ บรรยากาศในโรงแรมมีความเป็น digital hub มีคาเฟ่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะนั่งทำงานหรือนั่งชิลก็ได้ รีวิวส่วนใหญ่ชมเรื่องความคุ้มค่าและ location เดินไปหาดลับนาเกลือใกล้แค่นิดเดียว ราคาเริ่มต้นพันนิดๆใครชอบความทันสมัย สนุกสนานต้องที่นี่ Health Land Resort and Spa ที่พักที่สวยสง่าและอลังการ มาในสไตล์ Colonial Vintage อาคารสีขาวหลังใหญ่ เหมือนคฤหาสน์ย้อนยุค มีพื้นที่สวนกว้างขวาง ร่มรื่นและเงียบสงบมาก ห้องพักตกแต่งเรียบหรู ดูผู้ดีอังกฤษสุดๆ และแน่นอน พักที่นี่ต้องไม่พลาดบริการนวดสปาระดับตำนาน รีวิวบอกว่าเหมาะมากสำหรับการพาครอบครัวมาพักผ่อน ใครอยากนอนหรูในราคาที่เอื้อมถึง แนะนำเลยครับ ใครชอบความ clean ต้องกรี๊ดกับ Prima Hotel พัทยา ที่นี่คือสวรรค์ของคนรักสีขาว White Minimal ทั้งตึกและห้องพักทาด้วยสีขาวล้วน ตัดกับสระว่ายน้ำสีฟ้าสดใส ถ่ายรูปออกมาแล้วหน้า bright สุดๆ ไม่ต้องง้อฟิลเตอร์ สระว่ายน้ำตรงกลางคือใหญ่มาก แถมมีสไลเดอร์ให้เล่นสนุกๆด้วย ทำเลดี เดินไปหาดวงศ์อมาตย์ได้นิดเดียว ของกินหน้าโรงแรมเพียบ รีวิว Agoda บอกว่า ห้องใหม่ สะอาดและคุ้มค่ามาก ในราคาพันต้นๆ ได้บรรยากาศรีสอร์ทสวยๆ แบบนี้ มานอนนี่นะครับ หลบความวุ่นวายมาซ่อนตัวในป่าลับๆกับ Let's Hide พัทยา ที่นี่เป็น Hidden Gem ที่บรรยากาศเหมือนอยู่บาหลีหรือเชียงใหม่มากกว่าพัทยา ตกแต่งสไตล์ Tropical Loft ผสม Glamping ล็อบบี้ทรงกระโจมเท่ๆ รายล้อมด้วยต้นไม้เขียวขจี ร่มรื่นสุดๆ สระว่ายน้ำสีเขียวมรกตถ่ายรูปสวยมาก บรรยากาศตอนกลางคืนชิลมาก มีบาร์ให้นั่งดื่มด่ำ รีวิวบอกว่าเป็นส่วนตัวและชิลมาก เหมาะกับสายปาร์ตี้เบาๆ หรือคู่รักต้องจัดครับ มาเติมความสดใสกันต่อที่ ที หกสิบห้า มาในธีม Sport and Time การตกแต่งภายในจะใช้ลูกเล่นเกี่ยวกับกีฬา ตัวเลขและเวลา สีสันฉูดฉาดทันสมัย ห้องพักกว้างขวาง แบ่งสัดส่วนดีมาก และที่เด็ดคืออาหารเช้าที่รีวิวหลายเสียงชมว่าอร่อยและหลากหลาย ราคาเริ่มต้นแค่หลักร้อยปลายๆ ถึงพันต้นๆ ใครมองหาที่พักราคาประหยัด แต่ได้มาตรฐานโรงแรมใหญ่ และดีไซน์ไม่ซ้ำใคร ที่นี่ตอบโจทย์ครับ ใครชอบความดิบ ความเท่ต้องมาโดน พัทยาโมดัสบีชฟรอนต์รีสอร์ทที่นี่ตกแต่งสไตล์ Industrial Gothic ครับ เน้นปูนเปลือยขัดมัน เหล็กสีดำ และเฟอร์นิเจอร์หลัง ให้ feel ขรึมๆ เท่ๆ ไฮไลท์เด็ดคือมีชายหาดส่วนตัวด้วย เดินออกจากตึกก็เจอทรายเจอน้ำทะเลเลย มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆเพียบ ตั้งแต่โถงทางเดินยันห้องน้ำ ฉีกทุกกฎการพักผ่อนกับ See Through by the Side Hotel คอนเซปต์ hotel สุดล้ำ ที่ห้องพักตั้งอยู่บนสระว่ายน้ำ ความแปลกใหม่คือพื้นห้องพักบางส่วนเป็นพื้นกระจกใส มองลงไปเห็นน้ำสีฟ้าๆด้านล่าง ได้ feel ตื่นเต้นไม่เหมือนใคร ส่วนห้องชั้นล่างเป็นแบบ Pool Access เปิดประตูระเบียงปุ๊บ กระโดดลงน้ำได้ปั๊บ สระว่ายน้ำที่นี่เป็นแนวยาวเหมือนคลองเวนิสว่ายเล่นได้รอบ รีวิวบอกว่าห้องกว้างและสระว่ายน้ำสนุกมาก ใครอยากได้คอนเทนต์แปลกๆ พื้นกระจกใส ต้องมาลองนอนนี่นะสักคืนครับ อยากนอนหรูดูแพง เหมือนเจ้าหญิงเจ้าชาย ต้อง แอล เค Emerald Beach ที่นี่ตกแต่งสไตล์ European Classic จุดเด่นคือความอลังการหรูหราทุกระเบียนนิ้วสระว่ายน้ำสวยมาก ขนานไปกับชายหาดพัทยาเหนือ ห้องพักตกแต่งสวย เตียงนุ่ม เครื่องใช้ครบครัน รีวิวใน Booking ดอท คอม ชมเรื่องความสะอาดและความหรูหราเกินราคา ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศมานอนที่วังริมทะเล ในงบพันกลางๆ ต้องจด list ไว้ครับ The Radiance พัทยา ที่พักสไตล์ modern cozy ที่เน้นความโปร่งโล่งสบาย ข้อดีคือขนาดห้องครับ ห้องที่นี่กว้างมากไม่อึดอัดเลย ตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่นสบายตา เหมาะกับการมาพักผ่อนจริงๆ ทำเลอยู่ย่านนาเกลือที่เงียบสงบ ของกินอร่อยๆแถวนี้เพียบ รีวิวส่วนใหญ่ชื่นชมเรื่องความคุ้มค่าและพนักงานบริการดี ใครไม่เน้นดีไซน์หวือหวา แต่เน้นห้องกว้าง นอนสบาย สงบสงบ ที่นี่คือคำตอบครับ ปิดท้ายโซนนี้ด้วยขวัญใจครอบครัว Center Point Prime Hotel โรงแรมตึกสูงริมถนนสุขุมวิทพัทยาเหนือ ไฮไลท์ที่เด็กๆต้องกรี๊ดคือสวนน้ำธีมฮาวาย มีคลื่นเทียมและสไลเดอร์ให้เล่นสนุกๆกันได้ทั้งบ้าน ห้องพักมาตรฐานสูง วิวสวย เห็นเมืองพัทยาแบบพาโนรามา สิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีไมโครเวฟและอ่างล้างจานในห้องด้วย แม้จะไม่ติดทะเล แต่รีวิวบอกว่าคุ้มค่ามากสำหรับครอบครัว เพราะมีกิจกรรมให้ทำเยอะ ใครพาเจ้าตัวเล็กมาเที่ยว แนะนำที่นี่เลยครับ และนี่ก็คือ สิบ ที่พักพัทยาโซนเหนือ นาเกลือ WongAmat ที่เราคัดมาฝากครับ เห็นไหมครับว่าโซนนี้มีแต่ที่พักสวยๆ สงบสงบๆและราคาดีต่อใจทั้งนั้นเลยครับ ลิงก์จองที่พักราคาพิเศษ ผมแปะไว้ให้ในคำบรรยายแล้ว กดเข้าไปเช็คโปรโมชั่นกันได้เลย ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย